ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูซัล แชแนลค่ะ วันนี้ครูซันจะพาทุกๆคนไปพบกับเรื่องราวของผู้ปกครองคนหนึ่งที่มีความเหี้ยมโหด มีความโหดร้าย ครูซันเชื่อว่าบนโลกใบนี้เนี่ยน่าจะมีเรื่องราวมากมายของผู้ปกครองที่อธรรม หรือว่าผู้ปกครองที่ปกครองแบบไม่เป็นธรรม อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อินชาอัลลอฮ์ไว้มีโอกาสครูซันจะรวบรวมข้อมูล แล้วเอามาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปนะคะ แต่วันนี้ค่ะครูซันจะพาทุกๆคนไปพบกับอุปราชของกษัตริย์อับดุลมาลิกบินมัรวานค่ะ หลายๆคนคงจะยังงงอยู่ใช่ไหมคะว่าใคร แต่ถ้าครูซันเอ่ยชื่อขึ้นมา แน่นอนทุกคนจะต้องรู้จักเขาค่ะ เขาคือฮัจญาจบินยูซุฟ ทุกคนคะ ฮัจญาจบินยูซุฟค่ะ เขาเป็นอุปราชของกษัตริย์อับดุลมาลิกบินมัรวานค่ะ เขาเป็นผู้ปกครองดินแดนฮิยาสแล้วก็อิรักค่ะ กษัตริย์ทรงประทับอยู่ที่ดามัสกัส และฮัจญาจมีศูนย์บัญชาการของเขาอยู่ที่กูฟะค่ะ ซออิดบินจูเบตได้ต่อสู้กับฮัจญาจโดยฝ่ายอิบนุนอันอาช หลังจากได้รับความพ่ายแพ้ ซออิดบินจูเบตรอห์มะตุลลอฮ์อะลัยก็เลยหนีไปอยู่ที่มักกะค่ะ ดังนั้นเมื่อท่านซออิดบินจูเบตหนีไปได้ ฮัจญาจก็เลยออกคำสั่งให้จับท่านซออิดบินจูเบตค่ะ ดังนั้นเจ้าเมืองที่อยู่ตามหัวเมืองต่างๆ จึงเรียกผู้คนมาทั้งหมดแล้วอ่านคำบัญชาของกษัตริย์อับดุลมาลิกให้ฟังค่ะ ครูซันขอย้ำนะคะว่าอยู่ในยุคของกษัตริย์อับดุลมาลิกบินมัรวานค่ะ แต่ฮัจญาจบินยูซุฟเป็นอุปราช อุปราชก็หมายถึงผู้สำเร็จราชการแทนนั่นเองค่ะ คำบัญชาของกษัตริย์อับดุลมาลิกมีดังต่อไปนี้ค่ะทุกคน บุคคลใดก็ตามหากให้ที่พักพิงแก่ซะอีดบินจูเบตจะต้องเผชิญกับชะตากรรมเช่นเดียวกันกับซะอีด และยังประกาศต่ออีกว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์ฉันจะต้องฆ่าคนที่ให้ที่พักพิงแก่ซะอีดบินจูเบตบ้านของเขาเพื่อนบ้านของเขาจะต้องถูกทำลายลงอย่างราบคาบ หลังจากนั้นไม่นานค่ะท่านซออีดบินจูเบตถูกจับตัวได้ด้วยความทุลักทุเลเป็นอย่างมากเลยค่ะและถูกส่งตัวไปที่เมืองกูฟะ เมื่อท่านซออีดบินจูเบตถูกนำตัวมาอยู่ต่อหน้าฮัจญาจบินยูซุฟเจ้าอุปราชการตอบโต้ระหว่างฮัจญาจบินยูซุฟกับท่านซออีดบินจูเบตจึงเกิดขึ้นค่ะ โดยที่ฮัจญาจเป็นคนเอ่ยพูดก่อนว่าแกชื่ออะไร ฉันชื่อซะอีดหมายถึงดียิ่ง พ่อแกชื่ออะไร จูเบตหมายถึงระเบียบเรียบร้อย ไม่ ความจริงแกชื่อชากีหมายถึงกริ้วโกรธบุตรของดูไซหมายถึงสิ่งที่แตกหัก แม่ของฉันรู้จักชื่อของฉันดีกว่าแก แกมันถูกกริ้วแม่ของแกก็ถูกกริ้วเช่นกัน ผู้ที่รู้ในสิ่งเร้นลับนั้นเป็นผู้อื่น ดูนี่ฉันกำลังจะเชือดคอแก ดังนั้นแม่ฉันจึงทำถูกแล้วที่ให้ชื่อนี้แก่ฉัน ฉันจะส่งแกไปนรก ถ้าฉันรู้ว่าแกมีอำนาจแบบนั้นฉันจะเอาแกเป็นพระเจ้าของฉัน แกมีความเชื่อยังไงเกี่ยวกับศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านเป็นศาสนทูตแห่งความเมตตาเป็นศาสดาของอัลลอฮ์ถูกส่งมาพร้อมกับทางนำที่ดีที่สุดสำหรับสิ่งถูกสร้างทั้งมวล แกจะว่ายังไงเกี่ยวกับคอลิฟะห์ ฉันไม่ใช่เป็นคนคอยคุมดูแลเขาทุกๆคนต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ในระหว่างคอลิฟะห์ทั้งสี่ใครเป็นผู้ที่สูงส่งที่สุด คนที่สามารถทำให้อัลลอฮ์พึงพอใจได้มากกว่าคนอื่น คนไหนล่ะที่จะทำให้อัลลอฮ์พอใจมากกว่าคนอื่น เรื่องอย่างนี้รู้ได้ก็เฉพาะผู้ที่รู้ว่าอะไรซ่อนเร้นอยู่ในอกและอะไรที่ใจปิดบังอยู่ อาลีจะอยู่ในสวรรค์หรือนรก ฉันจะตอบได้ก็ต่อเมื่อฉันไปเยี่ยมในสถานที่ทั้งสองและไปพบกับผู้ที่อยู่ในนั้นมาแล้ว ฉันจะเป็นยังไงในวันตัดสินพิพากษา ฉันไม่อยู่ในฐานะที่จะรับความรู้สึกอันลี้ลับได้ แกไม่ตั้งใจจะพูดความจริง แต่ฉันก็ไม่ได้โกหกนี่ ทำไมแกไม่หัวเราะ ฉันไม่เห็นว่าจะต้องมีอะไรน่าหัวเราะ ทำไมคนผู้นั้นจะต้องหัวเราะ เมื่อเขาถูกสร้างมาจากฝุ่นธุลี ทุกคนต้องไปปรากฏตัวในวันตัดสินพิพากษา ทุกคนถูกห้อมล้อมด้วยกับการถูกล่อให้กระทำซ้ำอยู่เสมอเสมอ แต่ฉันหัวเราะได้ เวลาและสาเหตุแห่งความตายนั้นถูกกำหนดไว้แล้ว อัลลอฮ์ชอบฉันมากกว่าแก ไม่มีใครหรอกที่จะรู้สึกภาคภูมิใจในความสัมพันธ์ของเขากับอัลลอฮ์ นอกเสียจากเขาจะรู้ถึงฐานะของเขา และอัลลอฮ์ทรงตระหนักถึงสิ่งลี้ลับแต่เพียงผู้เดียว ทำไมฉันจะไม่ภาคภูมิใจในความสัมพันธ์ของฉันที่มีต่ออัลลอฮ์ล่ะ เมื่อฉันอยู่กับอามิรุลมุมินีน ส่วนแกอยู่กับพวกกบฏ ฉันอยู่กับมุสลิมคนอื่นๆ ตัวฉันเองเกลียดชังความชั่ว แต่ไม่มีผู้ใดไปเปลี่ยนกำหนดของอัลลอฮ์ได้ แกมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับสิ่งของที่รวบรวมเอาไว้สำหรับอามิรุลมุมินีน ฉันไม่รู้ว่าแกเก็บรวบรวมอะไรไว้ให้เขาบ้าง ทหารไปเอาทอง เอาเงิน แล้วก็เครื่องแต่งกายจากคลังสมบัติมาให้มันดู สิ่งเหล่านี้จะมีประโยชน์ ก็ต่อเมื่อมันสร้างความสงบสันติให้แก่แกได้ในวันตัดสินพิพากษา วันที่มารดาทุกคนจะลืมให้นมทารกของนาง หญิงที่ตั้งครรภ์ทุกคนจะแท้งลูกของนางออกมา และไม่มีสิ่งใดนอกจากความดีเท่านั้นที่จะยังประโยชน์ การสะสมของเราไม่ดีหรือ การสะสมของเราไม่ดีหรือไง แกเป็นคนสะสมมัน ฉะนั้นแกย่อมเป็นผู้ตัดสินได้ดีที่สุด แกชอบอะไรจากสิ่งของเหล่านี้บ้างไหม ฉันชอบเฉพาะสิ่งที่อัลลอฮ์ชอบเท่านั้น ความวิบัติจงมีกับแก ความวิบัติเป็นของคนที่เขาถูกตัดขาดจากสวรรค์และถูกทำให้เข้านรก จงบอกสิ ฉันจะฆ่าแกยังไง อย่างที่แกจะถูกฆ่านั่นแหละ เพชฌฆาต นำตัวมันไปฆ่า ทุกคนคะ เหตุการณ์ตึงเครียดยิ่งขึ้น ท่านซออีดบินจูเบตถูกนำตัวไปที่ลานประหาร แต่ขณะที่เขาถูกนำตัวไปประหาร ท่านซออีดบินจูเบรก็หัวเราะออกมาค่ะ เพชฌฆาตได้รายงานเรื่องนี้ให้กับฮัจญาจบินยูซุฟทราบ เขาจึงเรียกซออีดบินจูเบตกลับมาอีกค่ะ แกหัวเราะทำไม ความกล้าของแกที่มีต่ออัลลอฮ์และความเมตตาปราณีของอัลลอฮ์ที่มีต่อแก ฉันกำลังฆ่าคนที่เขาได้ก่อให้เกิดความขัดแย้งกันในหมู่มุสลิม เพชฌฆาต สังหารเขาต่อหน้าฉันนี่แหละ ขอให้ฉันละหมาดสักสองรอกะอัตก่อน ทุกคนคะ ท่านซออีดขอละหมาดสองรอกะอัตค่ะ และฮัจญาจบินยูซุฟก็อนุญาตให้เขาละหมาด ท่านซออีดบินจูเบตละหมาดหันหน้าไปทางกิบลัตและอ่านอัลกุรอานความว่า แน่แท้ ฉันขอผินหน้าของฉันโดยเที่ยงตรงสู่พระองค์ ผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน และฉันไม่ได้อยู่ในหมู่ผู้บูชาจเวต ฮัจญาจด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว เขาก็ยังไม่พอใจท่านซออีดบินซูเบตอยู่ดี โดยมีคำสั่งออกไปว่า หันเขาออกไปจากกิบลัตของเรา ให้เขาหันไปทางกิบลัตของพวกคริสเตียน สิ้นเสียงคำสั่ง ใบหน้าของซออีดบินจูเบตก็ถูกหันไปทางอื่นทันที โดยท่านซออีดบินจูเบตได้ยกอายะกุรอานอีกครั้งค่ะ โดยมีความว่า ไม่ว่าเจ้าจะหันหน้าไปทางใด ดังนั้นที่นั่นจะมีการสถิตของอัลลอฮ์ แท้จริงอัลลอฮ์คือผู้ไพบูลย์ผู้ทรงรอบรู้ ฮัจญาจฉุนเฉียวอีกครั้งและกล่าวว่า ให้เขานอนคว่ำหน้าลงไป เรารับผิดชอบเฉพาะการปรากฏตัวเท่านั้น สิ้นเสียงคำสั่งท่านซออีดบินจูเบรจึงถูกจับให้นอนคว่ำหน้าลงค่ะทุกคนท่านซออีดบินจูเบรอ่านอายะกุรอานความว่าจากนั้นเราได้บังเกิดเจ้าและที่นั่นเราจะให้เจ้าคืนไปสู่และจากนั้นเราจะให้เจ้ากลับออกมาอีกครั้งหนึ่งฆ่าเขา ฮัจญาจประกาศเสียงกร้าว แต่ท่านซะอีดบินจูเบรก็ยังพูดต่อไปว่า จงฟังสิฉันอ่านอะไรฉันขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ผู้ทรงเป็นเอกะและปราศจากภาคีและฉันขอปฏิญาณว่ามูฮัมมัดเป็นทาสและศาสนทูตของพระองค์ สิ้นคำกล่าวของท่านซะอีดบินจูเบรเพชฌฆาตได้ทำการตัดศีรษะของเขาออกมา เลือดได้พุ่งกระฉูดออกมาจากร่างกายของท่านซะอีดบินจูเบรอย่างมากมายฮัจญาจเองก็รู้สึกพิศวงที่ได้เห็นแบบนั้น เขาจึงถามสาเหตุนี้จากนายแพทย์ของเขาซึ่งแพทย์ตอบว่าความสงบและความสำรวมของเขาในขณะที่เขาถูกประหารทำให้เลือดของเขาไหลเป็นปกติโดยทั่วไปแล้วผู้ที่กำลังถูกประหารมักจะหวาดกลัวอย่างมากและความกลัวตายทำให้เลือดแข็งตัวจึงไม่ไหลออกมา แต่สำหรับท่านซะอีดบินจูเบรเขามีความกล้าหาญและสงบนิ่งดังนั้นเมื่อเขาถูกประหารเลือดของเขาจึงไหลทะลักออกมา เมื่อทุกคนได้รับฟังเรื่องราวนี้จบทุกคนก็จะรู้สึกว่าท่านซะอีดบินจูเบรเป็นผู้ที่น่าเห็นใจที่น่าสงสารใช่ไหมคะและเช่นเดียวกันทุกคนก็จะรู้สึกว่าฮัจญาจบินยูซุฟค่ะเป็นคนที่โหดร้ายเป็นคนที่โหดเหี้ยมเป็นผู้ปกครองที่ไม่เป็นธรรมแต่ครูซันต้องการจะบอกอีกมุมหนึ่งของฮัจญาจบินยูซุฟนะคะอย่างที่ทุกคนรู้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าฮัจญาจบินยูซุฟเป็นอุปราชของกษัตริย์มาลิกบินมัรวานในราชวงศ์อามาวียะห์ค่ะในความโหดร้ายของฮัจญาจทุกคนรู้ไหมว่าฮัจญาจเป็นคนหนึ่งที่เสนอให้กษัตริย์มาลิกบินมัรวานใส่สระในอัลกุรอานเพราะเกรงว่าคนรุ่นหลังต่อไป จะไม่สามารถอ่านกุรอานได้และจะยากในการอ่านกุรอานเขาก็เลยเสนอให้มีการใส่สระค่ะ กุรอานที่เรากำลังอ่านอยู่สระทุกตัวที่เราหัดสะกดมันและทำให้เราอ่านได้แล้วก็อ่านคล่องสาเหตุหนึ่งก็มาจากฮัจญาจบินยูซุฟนะคะ สิ่งที่ครูซันต้องการจะสื่อสารกับทุกคนก็คือ ในตัวของคนที่ดีที่สุดก็ย่อมมีข้อบกพร่องที่เราเรียกกันว่าไม่ดีนั่นแหละค่ะและในตัวของคนที่ชั่วที่สุดก็ย่อมมีของที่ดีอยู่ในตัวของเขาค่ะถึงแม้ว่าข้อดีของเขาจะน้อยนิดก็ตามแต่เราก็เรียกมันว่าความดีค่ะ ทุกคนคะ ไม่มีใครที่ดีไปหมดซะทุกอย่าง และไม่มีใครที่ชั่วหมดซะทุกอย่าง ในตัวของคนคนหนึ่งย่อมมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไปค่ะ ดังนั้นเราจึงบอกไม่ได้ว่าใครที่เป็นคนดี ใครที่เป็นคนชั่ว เราจึงตัดสินไม่ได้ค่ะ ว่าใครที่จะได้เข้าสวรรค์ หรือใครที่จะได้ตกนรก เราเพียงแค่ทำหน้าที่ดุอาค่ะ ขอดุอาให้ตัวของเราครอบครัวของเราและบรรดาอุมมะห์ทั่วโลกอยู่ในความพอใจของอัลลอฮ์ทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้า รวมทั้งขอดุอาให้แก่เราครอบครัวของเราและบรรดาอุมมะห์ทั่วโลกห่างไกลจากการทำให้อัลลอฮ์โกรธกริ้วค่ะ จำไว้นะคะทุกคน ไม่มีใครที่ดีไปซะทุกอย่าง และไม่มีใครที่ชั่วไปซะทั้งหมด ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อี พี ต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ครูซันด้วยนะคะ